สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมารีวิวรถบ้านของเรานะคะ ว่ารถคันนี้ไปด้วยกัน8ชีวิต เราจะไปยังไงขึ้นรถยังไงให้ทุกคนดูค่ะ เอาสิ อ่ะรวมของเลยนะคะ ของที่เราไปขายเราก็ใส่ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราจอดกินข้าวอยู่แถวงานนะคะ มารีวิวรถนอนบ่อข้างหลังเป็นบ่อเสริมซุยฟ้าวคืนแต่คือเทละคนปิดตะกอนให้ข้างหลังคืนก้อน ข้างหลังนะคะกำลังขึ้นไปค่ะ นี่หอยขึ้นไปไหมหอย บ่อนอนค่ะ ข้างหลังเป็นบ่อนอนนะคะ เราเลือกคนสั้นๆขึ้นมานอนข้างหลัง เพราะว่า มันจะได้เหยียดขาสุดนะคะ นี่เลยค่ะรถนอนของเรา ว้าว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  เราไปกัน8ชีวิตนะคะ เอามาดูว่าไปไหนรอดค่ะ เอา อันนั้น2แล้วค่ะคนที่3ค่ะ3 4 5ค่ะ แล้วก็คนที่6นะคะ รีวิวรถบ้านพร้อมของไปขายของเรา จากนั้นก็โซเฟอร์เป็นคนที่7ค่ะ แล้วก็สาวแจ๊คกี้เป็นคนที่8นะคะทุกคน นี่ค่ะ เราไปกัน8ชีวิตนะคะ รถคันหนึ่งเสริมเบาะนอนข้างหลัง2คนค่ะ เบาะนอน2เบาะกลาง4ข้างหน้า2รวมกันเป็น8ค่ะ กับพอดีมึงเหยียดขาใกล้เบาะเสริมง่าย <laughs> น่ารักเวอร์ค่ะทุกคนเห็นไหม เราไปกันได้
มันมารถตู้
มารถตู้ค่ะเราเป็นรถตู้นะคะ แล้วก็อันนี้แค่คนนะคน8ชีวิตค่ะ มีผ้าห่มอีกประมาณ8ผืนผ้าห่มอีก8ผืนแล้วก็ของที่เราเอาไปจำหน่ายหลังเวทีด้วยนะคะ อันนี้คือจบการรีวิวค่ะบัตรเบิ้งบัตรลงบัตรพี่น้องบัตรลงเตะหัวกัน เปิดดากออกกี่หอยกิ่งคุณรู้ลูก รถบ้านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย